นี่เป็นบรรยากาศยามเย็น บริเวณ ใกล้ๆศาลเจ้าเนาะอำเภอพนัสนิคม เราก็ไม่รู้ชื่อซอยเนาะพอดีมาทำธุระจุดนี้แล้วก็ มีโอกาสได้นั่งคอย อยู่ในรถคนเดียวเนาะแล้วก็ว่างมาก ก็เลย ก็เลยเก็บตกวิดีโอ ถ่ายมาดูเรื่อยเปื่อย
เข้าที่ไหนครับ
ที่บ้าน
มันจะมี
นี่อ่ะบรรยากาศแต่ว่าที่พนัสเขาจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยซอยของเขาจะเล็กค่อนข้างเล็กๆมันจะมีกำแพงติดข้างๆเลยใช่ไหมนี่ตรงนี้เป็นบรรยากาศของศาลเจ้า ที่ถ่ายมานี่ช่วงเย็นๆนะ นี่ศาลเจ้าก็จะมีสองฝั่งเลยนะเมื่อกี้ก็มีตรงนี้จะเป็นวัด บ้านมันจะเก่าๆนะ ถึงหน้าอำเภอแล้ว เราจะเลี้ยววนกลับลงไปในตลาดพนัสอีกครั้งหนึ่ง ดูบ้านดูบ้านตรงนู้นเก่านะตรงนี้จะเป็นตลาดเก่าๆเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะ ป้ายเขาก็เขียนว่าจักสานใหญ่ที่สุดในโลก เป็นตลาดเก่าจริงๆเลย บ้านทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะเป็นสองชั้นเนาะเป็น ไม้ อนุรักษ์ แบบโบราณโบราณประมาณนั้น ด้านบนจะเป็นไม้หมดเลย นี่ก็ยัง เหมือนเหมือนคล้ายๆโรงเตี๊ยมในในในหนังจีนเลยนะ เราเรามองว่าอย่างนั้นเหมือนหนังจีนเก่าๆอะไรประมาณนั้นอะ ช่วงที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่นี้ก็จะเป็น มันเย็นมากแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที อีกจ้ะ ป้ายข้างบน สำนักงานที่ดินตลาดจักสานศูนย์จักสานอะไรประมาณนี้เขาเขียน เมื่อสักครู่มีอุ้ยเขาปลูก ต้นไม้บนตึกนู่น ตลาดพนัสนิคมก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะก็ไม่ใหญ่มากแต่ว่าเป็นตลาดเก่าดั้งเดิมเลยนะ ด้านซ้ายบรรยากาศยามเย็น ด้านซ้ายด้านขวาก็ประมาณนี้แหละ เป็นสะพาน เรื่องซอยต่างๆนี่เราไม่รู้หรอกเราก็ พูดไม่ได้เนาะก็เอาเท่าที่เห็นแล้วกันตามวิวตามภาพเลย นี่ ช่วงนี้ตรงจุดนี้ก็จะเริ่มเป็นตึกแล้วไม่มี อืมก็ยังมีบ้านไม้นู่น ยังเป็นไม้อยู่ ตรงนี้จะเป็นวัน ค่อนข้างตรงนี้จะเลยตลาดเก่าที่เป็นตลาดไม้มาแล้วนะคราวนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็น
ไม่ได้ ข้างในครับ
อันนี้ ตรง เฮ้ยตอนนี้รถไม่ติดแล้ว ออกมาจากตรงตลาดเก่าตรงตลาดเก่าถนนมันแคบมากรถติด พอมาถึงตรงนี้ก็เออสบายๆแล้วค่ะ อ่ะยังมีเรือนไม้เก่าๆอยู่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เขาว่าสั้น อู้นู่นมีต้นกล้วยด้วยเห็นเปล่านู่น มีที่ก็ปลูกแหละ คือมาช่วงเย็นๆมืดๆนี่ก็คือไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศ แม่ค้าขายของอะไรแล้วเพราะว่าเขาก็เลิกกันหมดแล้ว ตอนนี้ออกจาก พนัสนิคมแล้ว
เดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย